สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพ ความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom นะคะ วันนี้ค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเรื่อง นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสมองของเรานะคะ หัวข้อของวันนี้คือเทคนิคการป้องกันสมองเสื่อมอย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ยาค่ะ ซึ่งวิทยากรที่ให้เกียรติมาแลกเปลี่ยนหรือว่ามาแบ่งปันความรู้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นพี่อิ๋วสุดสวยของเรานะคะ คุณสาวรักษ์ยิ้มเยื้อนค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อิ๋วนะคะ แล้วก็มอบเวลานี้ให้กับพี่อิ๋วนะคะ ที่จะเป็นผู้แบ่งปันความรู้ที่ดีอันนี้ค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ร้านลายผมก็ลายร้าน
อ้าว ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
พี่อิ๋วเปิดไมค์ด้วยนะคะ
โอเค เห็นสไลด์ไหมคะเมื่อกี้
ฮะ คืออยู่ๆมันขึ้นมาให้ record ขึ้นมาเลย
เห็นสไลด์ไหมคะ น้องแป๋วเห็นสไลด์ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ ทำใหญ่ได้เลย
เห็นแล้วนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะพี่อิ๋วก็ขอนำเสนอนะคะในเรื่องของเทคนิคแก้สมองเสื่อมโดยไม่ต้องทานยาตลอดชีวิตนะคะสไตล์หมอท็อปกับหมอต่อนะคะเครดิตของหมอท็อปกับหมอต่อนะคะอ่าทีนี้ถ้าพี่อิ๋วถามแต่ละคนว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งจะมาซื้อความจำของคุณหรือของท่านเนี่ยท่านคิดว่าความจำของคุณมีค่าเท่าไหร่จะขายเขาสักเท่าไหร่ดีนะคะที่ที่เราเราคิดว่าความจำของเราเนี่ยถ้าขายแล้วเนี่ยเราจะสบายตลอดชีวิตไม่ต้องตอบนะคะให้คิดในใจนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า วิธีที่จะทำให้สมองดีแล้วก็อารมณ์ดีไปตลอดชีวิตเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องกินอาหารเสริมหรือกินยาใดๆเลยเนี่ยมันมีวิธีอะไรก็บอกว่าใช้วิธีในเรื่องของการออกกำลังกายสมองนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราแบ่งสมองอย่างง่ายๆเลยนะคะสมองของเราเนี่ยทำหน้าที่ในการควบคุมแล้วก็สั่งการเพื่อที่จะให้อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานเป็นปกติเขาบอกว่าสมองยิ่งใช้งานยิ่งทำงานได้ดีแล้วก็ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเราแบ่งสมองออกง่ายๆออกเป็นสี่ส่วนนะคะก็คือส่วนหน้า ส่วนหลังแล้วก็ส่วนด้านซ้ายแล้วก็ส่วนด้านขวานะคะซึ่งสมองทั้งสี่ส่วนเนี่ยควรจะต้องทำงานร่วมกันนะคะไม่ได้ทำแต่แต่ละส่วนนะคะ ทีนี้นะคะมีอยู่ว่าท่านในวัยผู้สูงอายุหรือวัยเกษียณเนี่ย ก็จะมีแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ที่มีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานทำอย่างอื่นแบบไหนก็แล้วแต่กลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้มีความจำดีแล้วก็มี happy แล้วก็มีความ active อยู่แต่ถ้ากลุ่มไหนเนี่ยที่อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรตรงนี้ละค่ะก็สมองก็จะฝ่อไปเรื่อยๆนั้นเราลองมาดูนะคะว่าสมองแต่ละส่วนเนี้ยนะคะเรามีเทคนิคในการที่จะฝึกได้อย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งสมองเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะป้องกันไว้ได้นะคะเขาบอกว่าสามารถทำได้ตั้งแต่อายุสิบขวบเลยนะคะโดยการออกกำลังกายสมองทั้งสี่ส่วนเรามาดูส่วนแรกก่อนก็คือส่วนด้านขวานะคะส่วนด้านขวาเกี่ยวข้องกับในเรื่องอะไรก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุนทรียภาพเกี่ยวข้องกับในเรื่องของศิลปะพวกคลาสสิกต่างๆพวกดนตรีต่างๆนะคะเราจะฝึกสมองส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างเราลองมาดูนะคะส่วนแรกเลยก็บอกว่าอันแรกเลยนะคะก็บอกว่า ให้เราร้องเพลงโดยที่ไม่ต้องดูเนื้อเพลงยิ่งโดยเฉพาะในตอนอาบน้ำนะคะอันนี้ข้อนี้พี่อิ๋วทำบ่อยเพราะว่าพี่อิ๋วกลัวว่าพี่อิ๋วจะร้องในห้องน้ำบ่อยนะคะเพราะว่าถ้าร้องให้คนอื่นได้ยินพี่กลัวว่าคนอื่นจะสมองฝ่อเร็วนะคะเราก็เลยจะร้องในห้องน้ำอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเป็นเป็นการร้องเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเราได้ร้องเพลงเก่าๆในอดีตนะคะเขาบอกว่ามันเหมือนกับสมองเนี่ยได้ดึงความทรงจำเก่าๆออกมานะคะซึ่งอ่า พี่อิ๋วก็ไม่แน่ใจว่าเด็กรุ่นนี้จะรู้จักเพลงสมัยเก่าอ่าบ้างหรือเปล่านะคะเช่นพวกกุ้งกิติคุณสุชาติชวางกูลแจ้เนี่ยนี่เป็นเพลงรุ่นพี่อิ๋วนะคะนะก็เราสามารถที่จะรีวิวนะคะรีวิวหรือว่าอ่านั้นความทรงจำในในส่วนนี้ออกมาได้เลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่พี่อิ๋วก็จะร้องในห้องน้ำไม่เหมือนพี่เล็กพี่เล็กเขาจะร้องเพลงเพราะ นะคะ แล้วว่าทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะเช่นการเขียนหนังสือด้วยมือซ้ายหรือการแปรงฟันด้วยมือซ้ายหรือข้างที่ไม่ถนัดนะคะถ้าหากว่าใครที่ถนัดขวาก็ลองทำมือซ้ายบ้างแต่ถ้าใครที่ถนัดซ้ายก็ลองทำมือขวาบ้างนะคะก็บอกว่าเป็นการกระตุ้นในส่วนที่ไม่เคยทำมาก่อนก็จะทำให้สมองสองข้างเนี่ยเกิดความสมดุลกันทำให้เกิดการคิดเก่งจินตนาการเก่งนะคะสามารถทำได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะซึ่งถ้าหากว่าเด็กได้ฝึกตรงนี้ เขาบอกว่าก็อาจจะเป็นอัจฉริยะได้เลยนะคะ นะคะอีกอันหนึ่งก็คือการใช้ภาษากายแทนภาษาพูดนะคะเช่นการใช้ภาษาใบ้ภาษาท่าทางสื่อโดยที่เราไม่ต้องพูดออกเสียงให้ให้ให้คนอื่นได้ยินนะคะแต่ว่าเราใช้ภาษาใบ้หรือภาษาท่าทางเนี่ยในการสื่อนะคะอันนี้ก็เป็นการฝึกอย่างหนึ่งหรือการเรียนแบบเสียงคนอื่นนะคะจะเป็นเสียงดาราเสียงตลกหรือว่าแม้แต่เสียงการเรียนเสียงสัตว์นะคะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นในเรื่องของการฝึกสมองอ่าส่วนของด้านขวานะคะทีนี้เราก็มาดูในสมองส่วนด้านซ้ายนะคะสมองส่วนซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นสมองในซีกของเหตุผลหรือว่าในเรื่องของ ไอ คิว ความฉลาดเชาวปัญญานะคะ เราฝึกได้โดยวิธีไหนบ้างนะคะเขาบอกว่าเราฝึกได้โดยวิธีการบวกลบคูณหารเลขนี่แหละค่ะนะคะบวกลบคูณหารเลขหรือว่าเล่นสนุกเหมือนกับที่น้องแป๋ว ให้เล่นอะไรแบบนี้ค่ะหรือนะคะการวาดรูปเลขาคณิตนะคะการวาดรูปทรงเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นรูปกลมรูปสี่เหลี่ยมหรือรูปสามเหลี่ยมวาดแบบเป็นสามมิติแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะควรจะฝึกวาดพร้อมกันทั้งสองมือเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการฝึกสมองส่วนซ้ายนะคะหลังจากนั้นนะอ่านนอกจากนั้นนะคะก็วิธีการเล่นหมากฮอสหมากรุกนะคะหรือว่าเล่นไพ่นะคะอันนี้ก็เอาพอประมาณนะคะเล่นไพ่เล่นโดยไม่ที่ไม่มีรถก็ไม่ต้องขายรถนะคะเพราะว่านอกจากสมองจะไม่ฝ่อแล้วอาจจะทำให้สมองแตกก่อนก็ได้นะคะอันนี้นะคะทีนี้เรามาดูนะคะในสมองส่วน อีกสมองหนึ่งก็คือสมองส่วนหลังนะคะสมองส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นสมองที่เป็นส่วนที่รับความรู้สึกในเรื่องของ feeling ที่มากระทบอ่าความรู้สึกหรือมากระทบใจเรากระทบตัวเรานะคะการฝึกในเรื่องของสมองส่วนด้านอ่า ส่วนด้านหน้านะคะ ไปส่วนด้านหลังโทษทีค่ะส่วนด้านหลังเราฝึกได้ในเรื่องอะไรบ้างก็บอกว่าฝึกได้โดยการให้หลับตาทำสิ่งต่างๆเราลองสังเกตดูสิคะเวลาที่เราเดินหลับตาหรือเราเดินในที่มืดๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะจับเสียงหรือความรู้สึกอะไรบางอย่างได้ดีกว่านะคะเขาก็เลยบอกว่าให้เราลองหลับตานะคะทำสิ่งต่างๆเช่นหลับตาสระผมนะคะหลับตาแปรงฟันนะคะหลับตาเขียนหนังสือหลับตาร้องเพลงหรือทำอะไรก็ได้ที่ให้มี feeling ของอ่า feeling ของประสาทสัมผัสนะคะซึ่งการปิดตาเนี่ยจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นรับรู้ความรู้สึกได้มากขึ้นแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้สมองส่วนหลังของเรานี่ขยายเร่งประสาทสัมผัสให้มีกำลังขึ้นมานะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของสมองส่วนหน้าสมองส่วนหน้าเนี่ยเป็นสมองส่วนที่มีความสำคัญมากในส่วนหนึ่งเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตในยุคนี้ถ้าสมองส่วนนี้แข็งแรงก็จะช่วยเราได้เพราะเป็นสมองส่วน อี คิว ใช้ในเรื่องของการตัดสินใจแก้ปัญหาพวกที่มีความเครียดที่มีความคิดลบกับตนเองบ่อยๆสมองส่วนหน้านี้ค่ะจะเสื่อมง่ายมากเพราะว่าไม่ได้ช่วยในเรื่องของการควบคุม อี คิว ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการควบคุมความอยากควบคุมความโกรธของตนเองตนเองนะคะถ้าสมองส่วนหน้านี้เสื่อมก็จะทำให้เกิดอ่าเป็นคนที่โกรธง่ายหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็หายากด้วยนะคะแล้วก็มักจะมองโลกแย่ตลอดเวลาชีวิตนี้เศร้าตลอดเวลาสมองส่วนนี้ก็จะไม่ happy แล้วนะคะนี่เรามาดูในเรื่องของการฝึกนะคะการฝึกสมองส่วนหน้าเราฝึกได้อ่าโดยเทคนิคนะคะเทคนิคเรียกว่าเทคนิคโยคะมือนะคะมีสี่ท่านะคะมีสี่ท่าดังนี้คือท่าเมตตาอยากให้ทุกคนนะคะลองทำไปด้วยกันเลยนะคะลองทำนะเปิดแล้วนะคะท่าเมตตาก็คือถ้าเอานิ้วกลางนะคะนิ้วกลางของเราเนี่ยนะคะแตะนิ้วโป้งนะคะให้ทำทั้งสองครั้งไอ้สองข้างนะคะแล้วก็ค้างไว้สามวินาทีนะคะก็บอกว่าท่านี้เนี่ยจะให้มีมี feeling ในเรื่องของการทำอะไรดีๆนะคะ อ่าลองทำนะคะเอานิ้วนิ้วนิ้วกลางนะคะแตะกับนิ้วโป้งนะคะค้างไว้สามวินาทีนะคะท่านี้ต่อไปเป็นท่ากรุณาท่ากรุณาก็คือให้เอานิ้วชี้แตะนิ้วโป้งนะคะทำข้างแล้วก็ค้างไว้สามวินาทีนะคะเขาบอกว่าท่านี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยคิดดีแล้วก็ทำดีนะคะ
ห้าสิบ
ต่อไปเป็นท่าท่ามุทิตาท่ามุทิตาก็คือเป็นท่าลูกเสือที่ชูสามนิ้วนะคะให้ทำทั้งสองข้างค้างไว้สามวินาทีเช่นเดียวกันนะคะถ้าใครทำท่านี้ได้นะคะเขาบอกว่าจะทำให้เราเนี่ยมีการปลดปล่อยแล้วก็ปล่อยวางนะคะ ต่อไปเป็นท่าอุเบกขาท่าอุเบกขาก็คือท่าสู้ๆของเราเนี่ยแหละค่ะก็คือชูสองนิ้วนะคะทำทั้งสองข้างค้างไว้สามวินาทีนะคะท่านี้เนี่ยนะคะ จะเป็นท่าที่ ทำให้มีการสื่อสารนะคะมีฟีลลิ่งของการสื่อสารแล้วก็พูดได้ดีอ่านได้ดีมากขึ้นนะคะซึ่งทั้งสี่ท่านี้เนี่ยนะคะให้ทำเรียงกันไปเลยท่าละสามวินาทีทำอย่างน้อยสามรอบนะคะก็คือแต่ละแต่ละครั้งให้ทำสามรอบแต่ก็ทำได้ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะฝึกให้สมองส่วนหน้าของเราเนี่ยได้มีกำลังขึ้นมานะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็บอกว่าการฝึกสมองเนี่ยก็ควรที่จะฝึกสมองทั้งสี่ส่วนให้ประสานกันนะคะก็มีสามท่าที่ทุกทุกท่านก็รู้กันอยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่กันเป็นประจำก็คือท่าจีบ L นะคะท่าจีบ L ก็อย่างที่ข้างหนึ่งใช่ไหมคะอาจีบอีกข้างหนึ่งเป็นตัว L แล้วก็ทำสลับกันไปนะคะแล้วก็ท่าโป้งก้อยนะคะท่าโป้งก้อยก็ข้างหนึ่งเอานิ้วโป้งขึ้นอีกข้างหนึ่งเป็นนิ้ว ก้อยแล้วก็ทำสลับกันไป <laughs> ทำสลับกันไปอันนี้ค่ะเป็นท่าที่จะทำให้สมองทั้งสี่ส่วนเนี่ยทำงานร่วมร่วมร่วมกันได้นะคะแล้วก็เป็นท่านับเลขไขว้มือนะคะก็คืออ่านับหนึ่งสองสามสี่ห้าสลับกันไปนะคะอันนี้เป็นท่าที่นะคะเขาบอกว่าสามท่านี้เป็นท่าที่จะทำให้
โอ้ก้อย
สมองของเราสี่ส่วนเนี่ยมีการประสานการทำงานร่วมกันนะคะมีการทำงานการประสานร่วมกันนอกจากที่จะมีในเรื่องของการออกกำลังกายสมองแล้วนะคะหมอท็อปก็สามารถอ่าก็บอกอีกว่าเรายังมีเทคนิคในการบำรุงสมองนะคะด้วยการอะไรด้วยการเพิ่มเลือดให้สมองเราจะ
เออ
สมองเนี่ยนะคะเลือดเนี่ยเปรียบเสมือนท่อน้ำนะคะที่มีสารอาหารไปให้สมองยิ่งเลือดไปเลี้ยงสมองได้มากเท่าไหร่สมองก็ยิ่งมีประสิทธิภาพดีเท่านั้นนะคะวิธีการออกก็คือไอ้วิธีการฝึกก็คือการออกกำลังกายนะคะเพราะการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้หัวใจเนี่ยสามารถสูบสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ควรจะงดการสูบบุหรี่นะคะเพราะว่าสารทานในบุหรี่เนี่ยจะทำให้หลอดเลือดตีบตันเลือดก็ไปเลี้ยงสมองได้ยากขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอเพราะว่าน้ำจะทำให้ไหลเวียนให้เลือดเนี่ยไหลเวียนได้อย่างเหมาะสมนะคะน้ำที่เพียงพอต่อร่างกายในแต่ละวันนะคะก็ใช้สูตรที่ง่ายๆก็คือน้ำหนักตัวคูณสามสิบสามนะคะ นอกจากนั้นก็ในเรื่องของการรับประทานนะคะก็คือโดยเฉพาะวิตามิน A B C และ E นะคะเพราะว่าวิตามินเหล่านี้เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่งนะคะเป็นสารที่บำรุงสมองได้อย่างมากเลยนะคะอาหารที่แนะนำให้ทานนะคะก็ควรที่จะทานหลากหลายโดยเฉพาะเน้นไปที่เนื้อสัตว์ผักผลไม้นะคะรวมถึงนมและก็ไข่ด้วยนะคะอาหารพวกนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันและก็ชะลอชะลอภาวะสมองเสื่อมได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในที่สูงวัยนะคะหรือผู้ที่เกษียณอายุราชการแล้วเกษียณงานแล้วเนี่ยนะคะการมีงานทำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะมีงานวิจัยพบว่าสมองของกลุ่มที่ยังทำงานอยู่เนี่ยดีกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ทำงานนะคะก็โดยการหางานเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำเช่นอาจจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวการเลี้ยงสัตว์นะคะการปลูกพืชการขายของนะคะสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวที่จะช่วยให้ ชะลอในเรื่องของการ สมองให้เสื่อมช้าลงนะคะค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเทคนิคนะคะในการที่จะช่วยชะลอแล้วก็ป้องกันสมองเสื่อมไม่ทราบว่ามีท่านไหนที่จะแชร์ ประสบการณ์ร่วมกันไหมคะหรือว่ามีเทคนิคอื่นๆที่จะเอามาแชร์ร่วมกันไหมคะ เชิญค่ะ
พี่อิ๋วถามนิดนึงเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ
ว่าไอ้เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเราทำทีละท่าท่าละหนึ่งครั้งหรือว่าทำทีละท่าท่าละสามครั้ง
อ๋อคือให้ทำให้ทำเรียงตั้งแต่ท่าที่หนึ่งถึงท่าที่สี่
แล้วก็
แล้วก็ทำสามรอบก็คือวนมาเป็นท่าที่หนึ่งมาถึงท่าที่สี่อีกหนึ่งรอบท่าที่หนึ่งมาถึงท่าที่สี่อีกสองรอบค่ะนะคะอันนี้เรียกว่าการโยคะมือนะคะเป็นการฝึก
กับ
สมองส่วน
อ่าให้อ่า
ส่วนหน้าค่ะเป็นการฝึกสมองส่วนหน้านะคะก็คือการโยคะมือไม่ไม่ยากใช่ไหมคะไม่ยากคิดว่าน่าจะทำกันได้ นะคะค่ะ
ค่ะค่ะพี่
มีมีใครเสนอพี่ลานพี่ลานทำสูงอายุอยู่พี่เล็กอยู่หรือเปล่าทำสูงอายุอยู่มีใครจะเสนอ
กำลังกำลังจะแลกเปลี่ยนค่ะ
เพิ่มเติมไหมคะ
พี่ลาน
อิ๋วอิ๋ว
อาจารย์เชิญอาจารย์
ปิดปิด พี่
เหมือนเหมือนที่
หลูลานเชิญ
ปิดแชร์สไลด์นิดนึงค่ะจะได้เห็นหน้า
สอนเดี๋ยวนะ
โอเค
เหมือนที่ว่า reminiscence นะคะ
โอเคงั้นพี่ลาน
ที่ที่บอกว่าต้องเป็นเพลงที่เหมือน เหมือนเป็นเคสที่สมัย สมัยของคนนั้นใช่ไหมเหมือนถ้ารุ่นเราเนี่ยลูกก็ต้องรู้ว่ารุ่นเราฟังเพลงอะไรใช่ไหม
ใช่ใช
เออ่เพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นว่าคนที่จะไปหาเพลงเนี่ยต้องหาให้เหมาะกับ ผู้ป่วยเคสนั้นๆด้วยเพราะฉะนั้นรุ่นเราอาจจะต้องเตรียมเพลงไว้ให้ลูกหลานใช่ไหม
ใช่ คือคือมันเป็นเป็นลักษณะเพลงที่ที่ที่มันคือเขาบอกว่าเป็นเพลงเก่าๆเพื่อให้เราได้ฝึกฝึกเหมือนกับเราเราเราอะไรนะเขาเรียกอ่านึกย้อนนะว่าเอ๊ะเพลงนี้มันร้องยังไงอะไรแบบนั้นแหละอ่าคล้ายๆย้อน
ให้เราได้ฟื้นฟูความจำ ในอดีต เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมเพลงที่เราชอบให้ลูกหลานเราไว้ไว้กระตุ้นเรา
อ่า จะไว้กระตุ้นหรอใช่ไหม เอาติดเอาติดไม่ดูหลานดีแล้ว
ใช่ต้อง ต้องต้องบอกลูกหลานว่าถ้าแม่เสื่อมอย่าลืมเอาเพลงนี้ไว้ให้แม่นะ
เอาติดเนี่ย
เอออะไรอย่างเงี้ย
บอกลูกบอกว่าช่วยพิมพ์แล้วก็ติดข้างฝาไว้ให้แม่ด้วยที่ในห้องน้ำอะไรเนี่ย
นั่นแหละ ที่บอกว่าสิ่งที่ชอบคือสิ่งที่ใช่ให้เตรียมเอาไว้ก่อนเลย
ดูถามพี่เจิดนั่งไงพี่เจิดนั่งยิ้มอยู่ด้วย
ไม่อยากทำอะไรตอนแก่อย่าลืมนะ
นั่นพี่พี่แอะพี่แอะ
อิ๋วเหมือนกับ เหมือนกับตอนนี้นะคะถ้าถ้าจะฟังเพลง
แอะพี่แอะพี่แอะเลยพี่แอะ
ถ้าจะฟังเพลงรุ่นเราก็คือให้ไปเปิดฟังเพลงเอกของ Workpoint อ่ะนั่นแหละรุ่นเราเลย
เออคนเราเขาเขาให้ร้องเองอ่า
นั่นแหละค่ะถ้าได้ถ้าร้องเพลงสมัยก่อนได้งั้นใช่เลย
ค่ะพี่แอะพี่แอะแต่ว่าแต่ว่าการฝึกสมองเนี่ยเขาให้เราร้องเอง
นะคะ
ให้เราร้องเอง
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าเราร้องตามแล้วถ้าอยากจะรู้ว่าเพลงสมัยไหนไปฟังเพลงเอกได้นี่ก็คือเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงรุ่นรุ่นเรา
อ่า ค่ะ
นะคะ
เอ๊ะรุ่นเราเหรอแอะไม่ใช่นะ
หนูพึ่งหนูพึ่งว่าไงลูกหนูพึ่ง
น้องพึ่งกันน้องพึ่ง
อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ผู้สูงวัยที่บ้านฟังค่ะ <laughs> จะเตรียมเพลงไปด้วย
โอเค นี่แหละแล้วก็ให้ให้ผู้สูงวัยฝึกร้องไปด้วยนะคะหนูพึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวได้ฟังนะ
อยากจะแลกเปลี่ยนอีกคะพี่กรุณาค่ะ
ฮัลโหล
พี่กรุณาพี่กรุณาแล้วพี่กรุณา
กำลังกำลังเพลินอยู่
พี่กรุณา
<laughs> ค่ะ
แชร์หน่อยค่ะพี่แชร์หน่อย
ว่าก็ก็อย่างอย่างตัวเองหรือว่าคนที่บ้านเนี่ยค่ะ ว่าส่วนใหญ่จะฟังเพลงยุคยุคยุคสูงวัยอะค่ะอ่า ยุคสุนทราภรณ์จะฟังเพลงเอกอย่างของพวกน้องอะค่ะ โอเค
ตอนตอนนี้ที่ที่ที่หน่วยงานพี่นะคะพี่ก็จะเปิดเพลงให้พี่ที่เขาฟังก็เพราะว่าคือส่วนใหญ่ที่ศูนย์ อาร์ ที ซี เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะก็คือรุ่นสุนทราภรณ์นั่นไอที่เปิดก็จะเป็นเพลงสุชาติเพลงแจ้เพลงกุ้งกิติคุณอะไรเงี้ยเพลงเทพเพลงภูมินพี่จะเปิดให้ฟังเกือบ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 ทุกเที่ยงอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเรา
ค่ะ น่าจะร้องกันได้หมดแล้วรุ่นนี้
อะไรอย่างนั้น มีใคร
อีกส่วนหนึ่งเพิ่มเติมส่วนหนึ่งเอาวิชาการนิดนึงก็คือว่า
จะเรียกไหมคะพี่เล็ก
อีกส่วนคือยาค่ะ อย่าลืมบางครั้งเราลืมนึกไปอะค่ะ ยาที่มีผลทำให้สมองเสื่อมก็คือยาประเภทที่เรากินยาแก้แพ้อะค่ะ ใครที่มีแพ้อากาศบ่อยๆ หรือแพ้อะไรบ่อยๆ แล้วกินตัว ซี พี เอ็ม อะค่ะ อันนี้ต้องระวังนะคะ เมื่อก่อนตัวเองกินเยอะ พอมารู้เรื่องนี้ปั๊บพยายามป้องกันหลีกเลี่ยงการแพ้ แล้วก็ไม่ไปกินยาพวกนั้น กับอีกส่วนหนึ่งผู้สูงอายุที่ต้องทานยานอนหลับบ่อยๆ อันนี้ต้องระวังนะคะ หาวิธียังไงที่สามารถจัดการในเรื่องของการนอนหลับ แบบไม่ให้ท่านนอนกลางคืน เอ้ยนอนกลางวันอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยให้ท่านไปหลับกลางคืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยา อันนี้ก็จะชะลอความเสื่อมได้นะคะ ขอเพิ่มเติมส่วนนี้นิดนึง
ค่ะวินีว่าไงหน่วย หน่วยอยากพูดไหมลูก
ยังค่ะพี่แป๋วเพิ่งเข้ามาค่ะ พอดีว่าพักสิบเอ็ด
พี่พี่แชร์แชร์เรื่องของการนอนหลับนะพอดีช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของการนอน แล้วก็พี่เขาก็บอกมาอีกทีหนึ่งอ่าเราไม่ต้องใช้ยานอนหลับแต่ใช้ในลักษณะอะไรรู้ไหมคะใช้ข่านะคะ ใช้ข่าหั่นเป็นแว่นๆสักหกเจ็ดแว่นแล้วก็ต้มกินได้ผลนะคะพี่อิ๋วทำแล้วได้ผลนะคะ กินข่าเนี่ยค่ะเขาบอกเอาข่านะคะ หัวข่าบ้านเรานี่แหละเอามาตัดเป็นแว่นๆบางบางๆสักหกเจ็ดแว่นแล้วก็ต้มกินใส่น้ำประมาณสักแก้วหนึ่งจะช่วยทำให้หลับดีขึ้นนะคะ
กินน้ำมันหรือกินข่าคะ
ค่ะ อ่ะกินน้ำค่ะกินน้ำเราเราเหมือนกันเราต้มข่าเคี่ยวข่าแล้วก็ออกมาเป็นน้ำแล้วก็กินน้ำค่ะน้องกินน้ำ
ไม่เชิง
โอเค
ใช่เดี๋ยวนะเราจะยืนยันตรงไหนวะ ฮัลโหลจ้า เออยืนยืนยันนะคะยืนยัน
ขออนุญาตไปเตรียมสอนนะคะขอออกนิดนึง
ค่ะ ยันค่ะว่าไงคะพี่นา
ค่ะ คือยืนยันของน้องอิ๋วอะค่ะเพราะว่าที่บ้านนะคะ
ค่ะ
เอ่อใช้วิธีกินข่าต้มเนี่ยค่ะแล้วมันได้ผลจริงๆเอออันนี้อันนี้ยืนยันเนาะ
อืม แก้วเดียวก็พอเหรอคะ กินแค่แก้วเดียว
ขา
เอาห้าหกแว่นต้มก็พอ
ใช่แต่ว่า อ่าต้มบางหั่นบางๆแล้วก็เอามาต้มน้ำแก้วหนึ่งอ่าแล้วก็กินกินทุกวันนะคะ อ่าต้มเสร็จแล้วก็เททิ้งเนาะค่ะ
รสชาติมันเป็นไงอ่ะพี่ รสชาติมัน
มันก็มันก็กลิ่นข่าเนาะเผ็ดเผ็ดหน่อยหน่อย
อ่ะมันจะออกร้อนๆนะคะน้องแป๋วพอเรากินก็ไปดื่มน้ำนะแต่ว่ามันจะออกร้อนๆตอนมันจะมันจะหมดแก้วนะพี่นานะนะคะค่ะ
ใช่
ไม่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 ยาก
นาถามนิดนึงอะค่ะ
ไม่ยาก
พี่นาถามนิดนึงว่าเราต้องกิน
ค่ะพี่กุ้ง
เราต้องกินเวลาไหนหรือว่า ยังไงคะระยะเวลาการกินหรือปริมาณการกินนะคะ
ก็ คือแบบนี้ที่ที่พี่เห็น คนที่บ้านเนาะ อ่าก็เอามาหั่นบางๆเนาะมาเป็นแว่นแว่นแว่นบางๆประมาณเจ็ดแว่น
ค่ะ
อ่าแล้วก็ใส่น้ำประมาณแก้วหนึ่งแล้วก็ไปต้มให้มันเดือดสักสักนาทีสองนาทีอะค่ะ อ่าแล้วเราก็เอาน้ำมากินก็กินประมาณช่วงเย็นหรือว่าก่อนเย็นๆนะคะตอนที่เรากินข้าวเย็นเสร็จอะค่ะ
อ๋อ
อืมใช่
ไม่ต้อง
เอ่อเห็น
ก่อนนอน
เห็นเห็นคนที่บ้านบอกแบบนี้นะคือเดิมเนี่ยแกจะเป็น นอนหลับไม่สนิท
อืม
อ่าแล้วจะปล่อยอะไรเนี่ยพอตื่นแล้วก็จะไม่หลับต่อ
อ๋อ
อ่าแล้วพอมากินอันเนี้ยค่ะ แกบอกว่าหลับแบบหลับสบายอ่าตื่นก็แบบไม่ไม่ได้แบบมีอาการง่วงหรืออะไรค่ะ ใช่
ของอยู่แชร์แชร์นิดนึงนะคะหนูกุ้งเหมือนเหมือนของฉันเนี่ยจะกินแบบสองทุ่มอะไรเงี้ยพอเราต้มแล้วกลับว่าสองทุ่มพอสองทุ่มนี่ประมาณสี่ทุ่มเราจะเริ่มง่วงนอนแล้วเราอยากนอนแล้วอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะลองดูเนาะ อืม
เหมือน
ใช่คือคือคนที่บ้านนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง
ใช้เวลาสองชั่วโมงเนาะ โอเคเออดีค่ะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะเนี่ย ดีมากๆเลยค่ะมีใครอยาก
จะเป็นคน
แบ่งปันอีกไหม
เร็ว เราก็ทุ่มไงเข้ากุดแล้วเรา ใช่ นี่ลองกินดูพี่นา
แบบได้แล้วนะ
คือเห็นพี่สนใจมันนี่นะ
หนูกุ้งถ้าไม่มีข่าบอกนะที่ตึกมีเยอะพี่ลุงทอนเนี่ยขุดมาให้เป็นกอเป็นกา <laughs> เป็นเป็นกอใหญ่ๆเลย
ได้จ้า เดี๋ยวไปเอา
เอาไหมหนูกุ้ง เดี๋ยวลุงทอนเอาให้นะลุงทอนเอาให้ฉันไปเป็นกอใหญ่เลย
ได้ขอบคุณมากครับ
พี่ต่อยคะพี่ต่อยเขาพาดพิงถึงขาอะไรเงี้ยพี่ต่อยมีอะไรจะแนะนำไหมคะ
ได้ได้
ว่าเขาเอาขาไปใช้
ของใหม่
ในการป้องกันนอนไม่หลับอะค่ะพี่ต่อย
อุ้ยไม่มันไม่มันไม่ได้หลับแต่ไม่ตื่น
ไม่ไม่มีค่ะ
โอเค
คือนอนนอนแล้ว
พี่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่าทำให้ช่วยช่วยในเรื่องนอนหลับ
สนิท
เพิ่งได้ยินเหมือนกัน
เนาะ ลองดูนะคะใครลองเอาสูตรของพี่อิ๋วญาติของพี่นางไปใช้แล้วคอนลงเพิ่มนะเราจะได้มีความรู้บอกผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุจะเจอปัญหานอนไม่หลับนี่แบบ
หลับแบบ ตื่นตื่นง่วงเลย
เยอะ มากๆเลยแล้วอย่างที่พี่เล็กบอกว่าถ้าไปแก้ปัญหาโดยการกินยามันก็จะมีปัญหาตามมาคือกลายเป็นสมองเสื่อมไปอีกอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้มีคำถามอีกไหมคะ วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะพี่อิ๋วเป็นปลื้มค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่อิ๋วนะคะที่วันนี้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะมาแบ่งปันได้นะคะไม่ได้จำกัดว่า
ตื่น
เป็นใครนะคะเอาประสบการณ์ง่ายๆเล็กๆน้อยๆสามสิบนาทีเนี้ยค่ะในช่วงเวลาที่เราพักเที่ยงมาใช้ชีวิตแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันนะคะถ้าวันนี้ไม่มีใครแล้วพรุ่งนี้นะคะเรื่องราวดีๆอีกแล้วค่ะสมุนไพร อะไรนะสมุนไพรแก้อะไรสักอย่างนะคะจำไม่ได้แล้วน้องพีสอน ใครจำได้บ้างคะลดไขมันเออสมุนไพรลดไขมันนะคะมาเจอกับหมอพีพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ แล้วเดี๋ยวไปประเมินความพอใจขอบคุณพี่อิ๋วทุกคนด้วยนะคะแล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ